ศาลา13ตายจริง นี่เป็นประสบการณ์ตรงของพี่โฉม ลูกพี่ลูกน้องของผม คือเมื่อ5 ปีที่แล้ว พี่โฉมตัดสินใจออกจากงานประจำ มาเดินสายงานอิสระครับ ก็คือเปิดท้ายขายหมวกบักเก็ต จำพวกหมวกแคมป์เดินป่า ที่มีทั้งแฟชั่นมือหนึ่ง กับหมวกแบรนด์เนมมือสอง แกขายอยู่ตามตลาดนัดที่โคราช แต่ก็มีช่วงหนึ่ง ที่หยุดพักไม่ได้ขาย คือช่วงที่หย่ากับเฮียชัย อดีตสามี ตอนนั้นดาวหนักมาก จนต้องห่างไปพึ่งน้ำเมา และร้านที่พี่โฉมมักจะไปคุกตัวดื่มอยู่เป็นประจำ เป็นร้านนั่งชิลเล็กๆของพี่หนุ่ม เพื่อนสนิทสมัยมหาลัย ไม่นาน สุขภาพจิตของพี่โฉมก็กลับมาสดใส เพราะเปิดใจคุยกับตา คนที่ดูแลร้าน ด้วยความที่ค่อนข้างติดแฟน รุ่นน้องคนนี้ เลยมาคลุกตัวอยู่ร้านช่วยงานแทบทุกวัน คบกันอยู่3 เดือน ตาก็ย้ายไปอยู่บ้านพี่โฉมครับ แต่พอได้งานใหม่ ตาก็ขอลาออก หลังจากนั้น พี่โฉมจึงไม่ค่อยได้ไปที่ร้าน เรียกว่าไม่ได้ติดต่อกับพี่หนุ่มนานร่วมเดือน และเริ่มได้รับข้อความจากเฮียชัยด้วยว่า อยากกลับมาอยู่ด้วย ทำให้ต้องเปลี่ยนเบอร์เลี่ยงการทะเลาะกับตา แต่จู่ๆเฮียชัย ก็โทรเข้ามาหาโฉมได้ ทั้งที่แกเปลี่ยนเบอร์หนี เฮียจะไปเอาคอมตอนค่ำนะ ทำให้พี่โฉม บ่นชุดใหญ่ ที่ไม่ยอมคนไปทั้งหมดตั้งแต่ตอนหย่ากัน การที่ทั้งคู่เลิกลากัน เป็นเพราะเฮียมีเมียน้อย ทำให้พี่โฉม เกลียดเฮียชัยเข้ากระดูกดำแต่ก็ยอมให้เข้ามา เพราะไม่อยากมีอะไรติดค้างกันอีก แต่สักพักพี่หนุ่มก็โทรมาหา บอกว่าวันนี้ร้านปิด อยากให้มานั่งคุยด้วยที่ร้านหน่อย อีกอย่าง ไม่ค่อยสบายก็เลยเหงา เมื่อถามว่าเป็นอะไร พี่หนุ่มบอกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวมา2 วันแล้ว ตอนนั้นนึกเองในใจว่า ทำไมพี่หนุ่มถึงรู้เบอร์นี้อีกคน แต่จู่ๆดันกลายเป็นเสียงสู้ซ่าเข้ามาแทรก แล้วสายก็ตัดไป ขณะเดียวกัน เฮียชัยก็มากดกริ่งเรียกอยู่หน้าบ้านพอดีครับ ตาจึงลุกไปเปิดประตูรั้ว พอเฮียชัยเดินเข้ามา ก็ต่อว่าพี่โฉม ที่ไม่ยอมดึงสายต่อคอมเอามาเตรียมไว้ให้ พี่โฉมแกไม่พูดด้วย เดินไปนั่งข้างตา คุยกันกระหนุ่งกระหนิง ประชดเฮียสุดฤทธิ์ โดยตอนนั้น รู้สึกว่าเฮียแอบมองอยู่ตลอด แล้วพอเก็บเสร็จ เฮียก็เอ่ยขึ้น มีน้ำเย็นๆให้เฮียกินไหม ในตู้เย็นน่ะ พี่โฉมตอบกลับเสียงหวนๆโดยที่ไม่มองหน้า สักพัก เฮียชัยได้พูดขึ้นมาอีก เฮียอยากกินขนมจีนน้ำยาป่าฝีมือโฉม พูดจบ ก็เดินออกไป โดยที่ไม่ได้ขนคอมไปด้วย พี่โฉมรีบเดินตามออกไปเพราะคาใจ ในขณะที่ตา นั่งนิ่งไม่ยอมขยับเขยื้อนตัว พอเดินมาหน้ารั้ว ก็ไม่เห็นรถกระบะที่เฮียแกขับมาจอดไว้ ก็มีแค่เฮียชัย ที่ตอนนี้แกยืนอยู่นอกรั้ว แล้วหันมาส่งยิ้มให้ รอยยิ้มที่คุ้นเคย วันนี้กลับดูเยือกเย็นพิลึก สักพักเฮียก็เดินคอตกจากไป จังหวะนั้นพี่โฉมรู้สึกใจหายวาบ บวกกับประหลาดใจ ที่เฮียชัยได้เดินหายลับไปแบบดื้อๆพอมองไปจนสุดทาง กลับไม่เห็นว่าเฮีย จะไปนั่งแอบตรงไหนได้ จึงรีบวิ่งออกไปดู วิ่งตรงไปตามซอยเรื่อยๆก็ไม่เจอแม้แต่เงา ตอนนั้นรู้สึกกลัวมาก จึงรีบเข้าไปบอกตา ตาซึ่งกำลังคุยโทรศัพท์กับพี่หนุ่ม เรื่องของเฮียชัยอยู่พอดี ตายจริงหรือพี่ พี่โฉมได้ยิน ก็ถามว่าใครตาย จากนั้นสายก็ตัดไป ตาหันมาร่ำระรัก เนื้อตัวสั่นเทา ว่าเป็นหนุ่มแกโทรมาบอกว่า แกบอกไม่ทัน ว่าห้ามให้เฮียชัยเข้าบ้าน เพราะเฮียชัยแกตายไปแล้ว ตาจึงเล่าว่าตารู้ตั้งแต่แรก เพราะตอนที่หวานใส่กัน เฮียแกแอบมองตลอด โดยจังหวะที่มอง ตาเริ่มไม่พอใจ จึงจ้องกลับไปกะจะไม่ให้อีกฝ่ายตั้งตัวทัน แต่พอจ้องไปขณะกำลังประสานตา ดวงตาคู่นั้น กลายเป็นเบ้าตาที่ลึกกลวงโบ ตาตกใจ จนยกมือถือขึ้นมาทำทีไม่รู้ไม่เห็น และได้แอบมองเป็นระยะ ปรากฏว่าศีรษะ มีรอยกะโหลกยุบซึ่งน่ากลัวมาก แล้วเป็นจังหวะเดียวกับตอนที่ขอน้ำเย็นกิน เมื่อหันหลังเดินออกจากบ้าน ตามร่างกายของเขาเปียกโชกไปด้วยเลือด พี่โฉมตกใจมาก รีบโทรไปหาน้องชายของเฮียชัย ทำให้รู้ข่าวว่าแกประสบอุบัติเหตุพร้อมกับแฟนใหม่ ขณะขับรถกลับบ้าน ตายไป2 วันก่อนแล้ว พี่โฉมช็อกมาก น้ำตาไหลออกมาเพราะความสงสาร พอรุ่งเช้า พี่โฉมออกมาใส่บาตรให้ และได้ไปร่วมฟังสวดที่วัด ในขณะที่ฟังสวดอภิธรรม พี่โฉมมันนึกขึ้นได้ว่า พี่หนุ่มบอกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าอยากคุยด้วย จึงขับรถไปที่ร้าน หลังกลับจากงานศพเฮีย ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ ตายังไม่เลิกงาน จึงบอกให้ตามไปที่หลัง ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เข้าไปได้เปล่า เข้ามาสิ ประตูไม่ได้ล็อก เมื่อผลักประตูเข้าไป ก็ไม่เห็นมีใครนั่งอยู่ชั้นล่าง พี่โฉมจึงนั่งลงที่โต๊ะเก้าอี้โซนกลางบ้าน ตอนนั้นรู้สึกเหมือนถูกแอบมอง พอเงยหน้า ก็เห็นว่าพี่หนุ่มกำลังมองลงมาจากระเบียงด้านบน โดยใช้คางเกยไว้ตรงราวระเบียง ทำเอาสะดุ้ง จากนั้นพี่หนุ่ม ก็เดินลงบันไดตรงมานั่งกับฝั่งตรงข้ามกับพี่โฉม พร้อมยิงคำถามว่าโดนผีหลอกมันเหรอ ทำไมดูหน้าซีดๆเมื่อเล่าให้แกฟัง แกจึงปลอบใจว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา จากนั้นก็พูดว่า คิดถึงเพื่อนอีก4 คนในกลุ่ม ซึ่งแก๊งของพี่หนุ่มจะมีพี่โฉม พี่โป พี่แดง พี่วิทย์ และพี่หนุ่ม ทุกคนทำงานอยู่ที่โคราช แต่นานทีจะว่างมารวมตัวกันได้ จากนั้นพี่หนุ่มบอกว่าอยากให้ช่วยแกล้งหลอกทุกคนว่าแกตายแล้ว เหตุผลเป็นเพราะอยากให้เพื่อน กลับมาหาวันเดียวก็ยังดี อีกอย่าง อยากเรียกให้มาดูที่ร้านที่พี่หนุ่มแกออกแบบเอง จากนั้นก็ได้โทรบอกเพื่อนทั้ง4 คน ว่าตอนนี้ศพของแกตั้งอยู่ในร้าน พี่โฉมถามแบบติดตลกว่า จะเอาจริงเหรอ แล้วจะให้บอกว่าตายจริงหรือตายปลอม เมื่อมองไปยังหน้าอีกฝ่าย ก็รู้สึกว่ากำลังหัวเราะตาม <laughs> ก็ตายจริงสิวะ ภายใต้ความสลัวนั้น ได้เห็นว่าแววตาของพี่หนุ่มดูจริงจังไม่ได้ล้อเล่น แล้วจู่ๆใบหน้าและตามลำตัวของแก กลับดูเลือนลาง ถึงต้องขั้นขยี้ตา 2-3 ที แต่ก็พบว่าตัวเองตามัวไปเอง อาจจะด้วยความที่แสงของโคมไฟสีส้มนวลๆมันสลัวแยงตาเข้ามาพอดี แต่สักพักใบหน้าของพี่หนุ่ม ดันปรากฏให้เห็นสีกำๆที่น่าตกใจสุดขีด คือรูจมูกมีสำลีอุดอยู่ด้วย นาทีนั้นพี่โฉมตกใจมาก ขนแขนตั้งชันยังเห็นได้ชัด จนพี่หนุ่มต้องพูดว่า เนียนมากเลยดิ เล่นเอาพี่โฉม ถอนหายใจโล่งอก ถ้ามันยังไม่เชื่อ ก็ย้ำไปเลยว่าตายจริง แถมยังท้าให้โทรไปเช็คกับทางบ้านอีก พี่โฉมได้ฟังก็หัวเราะชอบใจ แต่จู่ๆไฟในร้านก็ดันดับลงมาดื้อๆพี่โฉมอุทานด้วยคำหยาบคาย จนพี่หนุ่มบอกว่า ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะไปหยิบไฟฉายมาให้ เพียงไม่ถึง3 วิ พี่หนุ่มก็ส่งไฟฉายมาใส่มือ พี่โฉมงง ไม่รู้ว่าหยิบมาจากไหนทำไมเร็วจัง จากนั้นจึงกดกระบอกไฟฉาย ตั้งชันใส่คางของตัวเอง แล้วพูดหลอกพี่หนุ่ม ผีไม่กลัว กลัวไม่มีผัว พอพูดจบประโยค ก็ปรากฏเป็นกลิ่นธูป ลอยมาเตะเข้าที่จมูก ตามมาด้วยกลิ่นคล้ายน้ำมันเครื่อง เหม็นตลบอบอวน คละคลุ้งอยู่ภายในบ้าน พี่โฉมส่องไฟฉายไปที่พี่หนุ่ม ปรากฏว่าส่องไปโดนช่วงศีรษะของแกพอดี เห็นเป็นรอยคราบดำๆเปรอะที่หัว จึงแซวว่าเอาหัวไปมุดใต้ท้องรถมาหรือเปล่า ตอนนั้นไม่รู้ว่าทำไม จึงจินตนาการพิสดารขนาดนั้น แต่เมื่อสังเกตดีๆก็เห็นเหมือนเศษกระจกขนาดเท่าๆกับแซนด์วิชโบราณ ปักอยู่ที่หัวของพี่หนุ่ม พี่โฉมร้องเฮ้ยในตอนนั้น แต่พี่หนุ่ม ก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดว่า ต้องให้เนียนๆหน่อย พี่โฉมก็ถอนหายใจยาวเลย ถ้าไม่พูดอะไรตอนนั้น แกก็เกือบกรี๊ดแล้ว แต่เชื่อสนิทใจ เพราะเพื่อนคนนี้อำเก่งที่หนึ่ง สุดท้ายพี่โฉมปฏิเสธไม่ทำ เพราะกลัวเพื่อนคนอื่นจะโกรธ แต่พี่หนุ่มจะเลี้ยงโอมากาเสะ ทำให้พี่โฉมเริ่มใจอ่อน แล้วได้โอนเงินเข้าบัญชีของพี่โฉมจำนวน 5,000 บาท หมายเหตุว่าเลี้ยงโอมากาเสะไอโฉม นั่นทำให้พี่โฉม หัวเราะชอบใจ ที่เห็นเพื่อนเอาเรื่องกินมาหลอก ซึ่งแกบอกว่าได้ผลนะครับ พี่โฉมรีบโทรหาเพื่อน ตามที่พี่หนุ่มขอทันที เมื่อเพื่อนทุกคนรับสาย ก็ต่อว่าพี่โฉมยกใหญ่ ว่าติดต่อไม่ได้เลย ทั้งเบอร์ เฟซและไลน์ แกจึงบอกว่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่หนีอดีตสามี แถมปิดเฟซ เปลี่ยนไลน์ด้วย จากนั้นก็โกหกอย่างที่พี่หนุ่มขอไว้ อ้าว แกเพิ่งรู้เหรอว่าไอ้หนุ่มตายแล้ว มาเจอกันที่วัดเลยสิ จะให้ไปที่ร้านทำไม พี่นกอุทาน ไม่ใช่นะ ศพของไอ้หนุ่มอะ อยู่ที่ร้านของมัน พี่โฉมพูดยืนกราน จะบ้าเลยโฉม ศพอยู่วัด ไม่ได้อยู่ที่บ้าน แกไปฟังใครมาเนี่ย ระหว่างสนทนา ทำให้รู้ว่าเพื่อนทั้งสี่คนอยู่ด้วยกันที่วัด ที่น่าตกใจคือ ประโยคที่บอกว่า วันนี้เข้าสวดคืนที่3แล้ว จากนั้นพี่นก เพื่อนสนิทได้ขอไลน์ไอดีพี่โฉม เพื่อส่งรูปหน้าศพของพี่หนุ่มให้ดู จากนั้นสายจึงถูกตัดไป พี่โฉมหันมาบอกกับพี่หนุ่มว่า เพื่อนบอกว่าอยู่งานศพ แต่ไม่ได้บอกว่างานศพของใคร นาทีนั้น ทุกอย่างกลับเงียบงัน เริ่มขนหัวลุกยังบอกไม่ถูก กับคำพูดของเพื่อนๆที่อำกลับมา แต่สักพักไฟก็มาครับ นาทีนั้นพี่หนุ่มเปลี่ยนท่านั่ง เป็นการเอาขาทั้งสองข้างวางพาดไว้บนโต๊ะ ในท่าหันหลังให้ ตกลงพวกมันจะมาไหม พี่หนุ่มถามเสียงแผ่ว หลอกมันสำเร็จว่ะ แถมไอ้นกอ่ะ มันดันมาหลอกกลับอีก มันบอกว่า แกตายแล้ว พี่หนุ่มเงียบไปชั่วขณะ แล้วพูดขึ้นมาอีกครั้ง แล้วแกกลัวฉันไหม นาทีนั้น หัวใจของพี่โฉม เต้นยังไม่เป็นจังหวะ อาการขนหัวลุก เริ่มกลับมาเยือนอีกครั้ง พอจู่ๆเสียงไหลก็เด้งเข้ามา เห็นเป็นพี่นก ส่งรูปหน้าศพของพี่หนุ่มมาให้ดู แล้วพิมพ์กลับมาว่า แกไปอยู่ร้านไอ้หนุ่มได้ยังไง มันตายแล้วจริงๆมันรถคว่ำมา3 วันก่อน พอพิมพ์จบ พี่โฉมก็บอกกับพี่หนุ่มว่า เดี๋ยวจะเข้ามาหาใหม่ แต่ยังไม่ทันได้ลุก จู่ๆพี่หนุ่มก็ลุกขึ้นยืน แล้วหันหน้ามาหาพี่โฉมซะก่อน ใบหน้าโชกเลือด มีสำลีอุดรูจมูก บนหัวถูกเศษกระจกปัก พี่ชมเล่าว่า พอเห็นอย่างนั้นแล้ว แกก็สลบไปเลย แถมฟื้นขึ้นมาเองในช่วงไม่กี่นาที แต่ก็ยังเห็นว่าพี่หนุ่มไม่ได้หายไป แกนั่งสูบบุหรี่อยู่ตรงขอบหน้าต่าง โดยหันหน้ามาทางพี่โฉม ซึ่งเป็นลักษณะที่คุ้นตาเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ จากนั้นพี่โฉมก็รีบวิ่งออกจากร้าน ด้วยความกลัวจึงรีบหยิบกุญแจรถออกมาด้วย จึงไปนั่งหลบอยู่ตรงถังขยะหน้ารั้วบ้าน ตอนนั้นตัวสั่นมาก พยายามโทรหาต้าให้มาที่ร้าน แต่ปรากฏว่ามีเสียงดังตุบดังขึ้น เมื่อมองเข้าไป แกเห็นว่าเป็นพี่หนุ่ม กระโดดลงมาจากหน้าต่าง ค่อยๆเดินตรงมา มายืนสูบบุหรี่ต่อ เหมือนแกรู้ว่าพี่โฉมแอบอยู่ตรงถังขยะ ก็เลยขยับตัวมาเกือบจะถึงรั้วแล้ว ก็ทำทีชะโงกหัวมองหา ออกมาเถอะ ไม่ต้องกลัว ไม่หลอกแล้ว ก็แค่อำเล่น นาทีนั้น บีบหัวใจของพี่ชมเป็นที่สุด จนเกือบจะกัดลิ้นตัวเองตายให้รู้แล้วรู้รอด แต่ในความโชคร้าย ก็ยังมีความโชคดี เมื่อรถเก๋งคันหนึ่งตบไฟสูงเข้ามาแยงตา พอมองไป ก็เห็นพี่หนุ่มยังยืนอยู่ที่เดิม และก็ยังมองมาแบบยิ้มๆอยู่ เมื่อมองกลับไปที่รถ ก็พบว่ารถคันที่มาจอดหน้าบ้าน เป็นรถของพี่หนุ่ม ในรถมีเพื่อนทั้งหมด4 คน ตามที่พี่หนุ่มอยากให้มา ตอนนั้นมารู้ที่หลังว่า คนบนรถไม่มีใครเห็นวิญญาณพี่หนุ่ม นอกจากพี่นก ที่เป็นคนขับรถมาจอด พี่นกแกเล่าว่า มองเห็นร่างที่มีสำลีอุดจมูกของพี่หนุ่ม ที่พยายามมองเข้ามาในรถ แล้วใช้มือนับจำนวนคนในรถว่ามีใครมาบ้าง ไอ้นก ไอ้วิทย์ ไอ้ปก ไอ้แดง 4มากันครบแหละ เมื่อนับเสร็จ พี่หนุ่มก็ทำให้พี่นกนั้น แทบจะเป็นลมคาพวงมาลัยเลยเลยครับ เพราะแกได้กวักมือเรียกให้เพื่อนทุกคนเข้าไปในร้าน พี่หนุ่มดูอารมณ์ดีมาก ทั้งที่แววตาดูยังไงก็เศร้า แต่ไม่มีใครลง พี่หนุ่มพยายามมองเข้ามาในรถ พี่นกทำใจกล้า ลดกระจกลงไปแล้วตะโกนบอกวิญญาณพี่หนุ่มว่า จะลงไปก็ได้ แต่ขอเถอะ เพื่อนกลัว แกอย่าปรากฏตัวให้เห็นเลยหนุ่ม ปรากฏว่าพี่หนุ่ม ยืนยิ้มแล้วเดินหายลับเข้าไปในบ้าน พี่โฉมได้วิ่งขึ้นรถ ไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง สุดท้ายเพื่อนทุกคนเข้าใจเจตนาพี่หนุ่ม จึงพากันมาตามสัญญาครับ ทุกคนเข้าไปในร้านจริงๆ ในคืนนั้นเพื่อนทุกคน ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้พี่โฉมฟัง ที่ช็อกก็คือ คู่กรณีที่ขับรถมาประสานงานกันจนเสียชีวิตทั้งคู่นั้น ซึ่งคู่กรณีก็คือเฮียชัย สามีเก่าพี่โฉม นาทีนั้นไม่ต้องวัดว่าใครผิดใครถูก เพราะต่างฝ่ายต่างเร่งความเร็ว ขับแซงกันจนเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ เฮียชัยเสียชีวิตคาที่ แต่พี่หนุ่ม ไม่ได้คาดเข็มขัด แกกระเด็นออกนอกรถ ไปติดอยู่ใต้ท้องรถของเฮียชัย เฮียชัยมาหาว่าหลอนแล้ว แต่พี่โฉมบอกว่าการปรากฏตัวของพี่หนุ่มนั้น ทำให้แกหลอนยิ่งกว่า เพราะได้พูดคุยกันแบบ2 ต่อ 2แถมนั่งห่างเพียง2ช่วงแขน แม้จะมีบางช่วงที่ร่างนั้น เรือนรางด้วยความสลัวของไฟที่ราด หลอดไฟบางหลอดที่มันขาด ขณะนั้นพี่โฉมก็ไม่รู้เลยว่า กำลังนั่งคุยกับผี ที่ให้หลอกว่าตัวเองตาย แท้ที่จริง ก็คือตายจริง พี่หนุ่มคงอยากมาเจอหน้าเพื่อน อยากให้เพื่อนมาดูร้านที่ตัวเองสร้าง ถึงแม้จะเป็นวันที่ไม่ได้มีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ตามครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป